สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะวันจันทร์เปิดมาเขียวแสบตาเลยนะเพื่อนๆนะถือว่าเขียวฟินๆอย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะมีเรื่องอะไรดีๆที่รอเราอยู่ในสัปดาห์นี้ Bitcoin ตั้งทรง bull flag เตรียมจะไปแสนหรือเปล่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูการฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์ขอสัก 1,000 ไลค์นะฮะในวันนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคา บิตคอยน์สักนิดนึงนะครับตอนนี้อยู่ที่ 65,700 นะครับก็ถือว่าชาร์จ1ชั่วโมงนะฮะเพิ่งที่จะเบรกแนวต้านขึ้นมาเพื่อนๆถือว่าหล่อใช้ได้เลยนะฮะในช่วงเช้าๆนี้ที่ผ่านมานะฮะเบรกขึ้นมาเล็กๆแล้วในตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปต่อได้เลยหรือเปล่าเนาะแล้วก็วันนี้วันจันทร์นะครับก็ถือว่าตลาดสหรัฐเตรียมจะเปิดก็ขอให้พัมได้แล้วกันนะนี่ก็ต้องรอดูนะฮะแต่ก็ถือว่าราคาเริ่มที่จะอยากจะกลับขึ้นมาแล้วนะถ้าเราดูทรงชาร์ต1ชั่วโมงในตอนนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูเส้นกดสำหรับตัวแนวต้านตรงนี้ก็ถือว่าเบรกขึ้นมาเมื่อวานนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็มีการย่อลงไป retest แล้วก็ต้องดูว่ากำลังจะกลับมาหรือเปล่าเลยเดียวว่าตาม textbook เพื่อนๆนะเบรกขึ้นมาย่อลงไป pull back แล้วเตรียมจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็ขอให้ ตลาดสหรัฐเปิดวันนี้นะฮะขอให้ pump to the moon แล้วกันนะครับรวมถึงนะครับในสัปดาห์นี้จะมี full moon ด้วยเพื่อนๆนะวันที่ 24 April นะครับหลายคนก็คงจะชื่นชอบนะครับนะเพราะส่วนใหญ่แล้ว full moon เมื่อไหร่มักที่จะพัมเมื่อนั้นนะฮะเดือนนี้จะมาวันที่ 24 นะครับซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะว่า full moon แล้วมันจะพัมจริงๆนะครับแต่ถ้าเราดูรอบกันก่อนหน้านี้มันมักจะเป็นแบบนั้นเลยนั่นแหละนะครับแต่ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าเนาะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงขาขึ้นไม่ว่าวันอะไรมันก็มีโอกาสจะขึ้นถูกต้องไหมแต่แค่มันตรงกับ full moon ค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเราดูนะตัวเดือนตุลา 2023 นะครับเดือนตุลา 2023 pump full moon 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 pump ไม่เยอะรอบที่แล้ว full moon pump ไม่เยอะรอบนี้ full moon จะ to the moon เลยหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ถือว่าส่วนใหญ่แล้วกันมักจะพัมนะครับนะก็ถือว่าไอ้รอบที่ผ่านมาเนี่ย full moon รอบล่าสุด ที่ผ่านมาเนี่ยพัมไม่เยอะนะครับนะเรียกได้ว่าโดนในเรื่องของความกดดัน inflation โดนกดดันในเรื่องของสงครามต่างๆนะฮะร่วงลงมานะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า full moon รอบนี้ จะแก้เขินได้หรือเปล่านะครับแล้วก็สัปดาห์นี้มี earning report นะครับนะของบริษัท tech ที่น่าจะมีผลต่อราคา Bitcoin อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าราคา Bitcoin บางทีมักที่จะ move ตามหุ้น tech ด้วยเหมือนกันนะครับนะในช่วงนี้นะถ้าเราดูนะฮะก็มี Microsoft Alphabet นะครับหรือว่า Google นั่นแหละ Meta Tesla IBM คือ tech ใหญ่ๆมาใน ช่วงสัปดาห์นี้หมดเลยเพื่อนๆยังไงจับจ้องความผันผวนเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ global supply กันบ้างนะครับถือว่าเป็นชาร์ตที่ไม่ค่อยได้เอามาให้ดูบ่อยแต่ มันสำคัญมากๆเพื่อนๆนะข้อมูลจากทางคุณครูซนะฮะตอนนี้ถ้าเราดู global money supply เนี่ยถ้าเราดูจากหลายที่เลยนะ เงินเยนเงิน จีน สหรัฐเพียบรวมมาทั้งโลกนั่นแหละพูดกันง่ายๆนะฮะว่าตอนนี้เงินมีการเพิ่มขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าดูในขณะนี้มันเบรกขึ้นมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือชาร์ต1มันเลยนะ1แท่งคือ1มันนะครับซึ่งถ้าเราดูเวลาที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆอ่ะก็คือตอนช่วงปลายปี 2020 ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือ to the moon นะครับนะหรือว่าหุ้นพัมคริปโตพัมตลาดอะไรก็พัมนะครับนะในช่วง ปี 2020-2021 ที่ผ่านมานะซึ่งรอบนี้เพิ่งที่จะเบรกขึ้นไปเองนะครับถ้าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราดูในช่วงก่อนหน้านี้ มันยืดๆออกข้างเตรียมจะลงถูกต้องไหมแล้วก็เพิ่งเบรกขึ้นมาอันนี้คือในช่วง น่าจะเป็นช่วงปลายปี 2023 นะครับ วันนี้ไม่ใช่ครั้งนี้แล้วนะฮะวันนี้กลับมาแล้วเพื่อนๆ เบรกแล้วอันนี้คือก่อนหน้านี้ อันนี้คือตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะฮะก็ถือว่าถ้ามันขึ้นไปมีแท่งใหญ่ๆ God Candle ใหญ่ๆแล้วก็ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ามันเตรียมเป็นขาขึ้นแบบนี้แล้วก็โอ้โหอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ สุดยอดเลยนะครับนะสำหรับหุ้นเทคหรือว่า ตลาดต่างๆคริปโตบิตคอยน์ต่างๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทางสภาผู้แทนผ่านร่างแพ็กเกจช่วยเหลือยูเครนอิสราเอลนะครับมูลค่ากว่า 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถือว่า ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับนะเพราะว่าสงครามต้องใช้เงินอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็การที่ราคา S&P หรือว่าตลาดหุ้นจะพัมหลังสงครามเป็นเรื่องปกติเพราะว่ายังไง ต้องเข้าโรงพิมพ์นะครับนะเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการพิมพ์เงิน ที่จะต้องใช้นะครับเพราะว่าสงครามใช้เงินมหาศาลอยู่แล้วตอนนี้ก็ผ่านร่างเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงถ้าเราดูข้อมูลล่าสุดนะถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกๆดีนะแล้วก็สุดยอดเลยนะครับคือเรียกได้ว่าถ้าเราจำกันได้แล้วข่าวก่อนอันนี้ว่ามีเงินของรัสเซียนะที่ถูก freeze ที่ทางสหรัฐนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเงินที่ถูก freeze จะสามารถที่จะเอาเงินนั้นเนี่ยที่ถูก freeze ของรัสเซียเอามาให้ยูเครนโอ้โห โหดใช้ได้ฮะโหดใช้ได้เลยนะก็ถือว่าแอปพูฟแล้วนะครับนะสำหรับ ร่างกฎหมายนะครับที่จะทำให้มีการ transfer นะครับเงินที่ ยึดมาจากรัสเซียพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ freeze เอาไว้นะฮะ ไปยังยูเครน สุดยอดนะฮะก็ถือว่าคงจะไม่บอกว่าดีหรือว่าไม่ดีนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันเป็น <coughs> ภาวะสงครามนะครับนะเขาคงมาว่าทำอะไรได้ก็คงต้องทำนะครับซึ่งก็ โอเคแหละถ้าพูดในเรื่องของ ศีลธรรมก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับคือโอเคเหมือนยึดเงินฝั่งนี้มาให้ฝั่งนั้นนะแต่ถามว่าเฮ้ยมันอยู่ในสงครามก็คงจะไป กล่าวว่าอะไรเขาค่อนข้างลำบากนะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วกันเนาะดีหรือว่าไม่ดีอันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับนะสุดท้ายฉะนั้นนะครับนะอาจารย์ตามก็บอกว่า shameless เลยนะครับนี่คือ pure evil on display นะครับโอเคก็ถือว่า โอ้โหจริงนะเพื่อนๆนะโลกแห่งความเป็นจริงนี่ นี่ไม่ใช่เล่นๆนะฮะไม่ใช่ยิ่งกว่าในหนังนะครับนะโหดจริงๆนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะยืดเยื้อแค่ไหนนะครับแต่ก็ถือว่าคนก็น่าจะเริ่มชินชาแล้วแหละนะในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับตลาดหุ้นก็ไม่ได้จะ react อะไรแล้วในตอนนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หุ้น เหมืองกันบ้างนะครับนะของเหมืองขุดบิตคอยน์นั่นแหละนะครับที่หลายคนกังวลกันมาหนักเลยนะฮะว่าในเรื่องของพอมีการ halving ปุ๊บเหมืองเนี่ยจะ รายได้ลดน้อยลงหรือเปล่านะครับโดน cut ครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมรายได้เหมืองจะลดน้อยลงหรือเปล่าและพอรายได้ลดน้อยลงปุ๊บ อย่างนี้เหมืองจะเอาบิตคอยน์ที่เขาเก็บเอาไว้เอามาเทหรือเปล่านะครับ เป็น FUD ที่มีมา ผมว่ารอบที่แล้วก็เห็นเรื่อยๆรอบก่อนนี้ก็คงจะมีนะครับนะน่าจะเป็น FUD ที่มันก็ make sense ดีนะแต่มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่ดูเหมือนว่าในขณะนี้ถ้าเราดู Riot ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเลยดูว่าหุ้นพัมนะครับนะโอเคก็ถือว่าบางทีบางข่าวเราก็ต้องฟังเชื่อหูไว้หูหรือ ข่าวที่ผมนำมาแบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องฟังเชื่อหูไว้หูเช่นเดียวกันนะครับบางทีมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับหรือว่าบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบที่เราคิดก็ได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องดีกันบ้างนะสำหรับ Grayscale เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูมาว่าจะไม่ค่อยมีเรื่องดีเท่าไหร่นะเพราะว่า Grayscale เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเทกันอุ้มๆเทกันมาช่ำๆนะครับตอนนี้ดูมาว่าวันที่19 flow ต่างๆจะเป็นบวกแล้วแล้วก็ Grayscale เนี่ยเทเพียงแค่45ล้านเหรียญเพื่อนๆถือว่าแรงเทชักเริ่มใกล้หมดแล้วหรือเปล่านะครับนะสำหรับทาง Grayscale แล้วก็ถ้าเราดูล่าสุดมี Product ออกมาใหม่เพื่อนๆนะอันนี้ plan นะแต่ยังไม่รู้ว่าวันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับก็คือ Mini Bitcoin ETF นะฮะซึ่งค่า fee mini นี้อยู่ที่ 0.15 เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเรียกแขกกันสุดๆอยากจะให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อ Bitcoin ETF ที่ทาง Grayscale มากๆนะครับเพราะว่าค่า fee ถูกที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับก็หวังว่า Inflow จากทาง Grayscale จะกลับมาได้บ้างนะครับเพราะว่าก่อนนี้มีแต่ Outflow ถูกต้องไหม Grayscale เทยับอย่างเดียวนะฮะ ถ้า Grayscale ไม่เทล่ะหรือที่เราเห็น Grayscale เทกันมาแล้วกว่า 300,000 Bitcoin ราคา Bitcoin ยังอยู่ที่ 60,000 ได้เลยเพื่อนๆนึกสภาพเท 300,000 Bitcoin เรายังยืนอยู่เหนือ 60,000 ได้ ผมว่าไม่เล็กนะฮะรวมถึงอย่างที่บอกถ้าไม่เทแล้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ยังไงจับจ้องให้ดีถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มีโอกาสไหมที่จะ pump to the moon นะฮะนี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่ฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับผมคงที่จะไม่รู้อนาคตอยู่แล้วนะฮะขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้ Exchange อย่าง Maxbit นะครับหรือว่าเป็นกระดานเทรดสัญชาติไทยที่เป็นเครือของทางปั้ม PT นั่นแหละนะครับตอนนี้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin อย่างอีเวนต์ Halving ครับ รวมถึงอีกหนึ่งข้อเจ๋งของ Maxbit นะครับ คือการรองรับ Network Tron นะครับ หรือว่า TRC20 เอาไว้ให้เราสามารถโอนเงินเข้าโอนเงินออกผ่านทาง Tron ที่ค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็เร็วมากๆครับ หากใครสนใจนะครับสามารถดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ cycle ในแต่ละ cycle เนี่ย ตอนปี 2013 พัมขึ้นมา 54 เท่านะครับ ตอนปี 2016 พัมมา 13 เท่านะครับ ตอนปี 2020 พัมมา 7 เท่านะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแบบขี้เหร่ขี้เหร่อะสมมุติถ้าแบบเราหารครึ่งนะ จาก 7 เหลือ 3 เท่าอะไรเงี้ยนะ 7 3 ก็ 200,000 แล้วนะเพื่อนๆนะ หรือว่า180,000แล้วนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากฐานที่มันสูงอย่าง 60,000 อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าจะขึ้นแค่ 3 เท่าก็ จะ 200,000 อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่า 3 เท่าผมว่าค่อนข้างไม่ได้เวอร์อะไร ถ้าเราดูรอบกันก่อนหน้านี้นะฮะ ก็รอบนี้ จะเป็นเท่าไหร่เพื่อนๆมองกันยังไง ก็ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปัน กันมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแค่ 3 เท่าก็มีลุ้นที่จะถึง180,000นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตในขณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเรากำลังจะขึ้นไปเป็น base สุดท้ายหรือเปล่านะครับนะหรือว่าตอนนี้เราอยู่ใน base 4แล้วหรือเปล่านะครับ ก็คือตัว parabolic curve นั่นแหละนะครับ มี base 1 base 2 base 3 base 4แล้วขึ้นไปเป็น base สุดท้ายนะครับ ซึ่ง base สุดท้ายจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งก็คงจะไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกนะครับ ถ้า มันเหมือนกับ halving รอบก่อนๆหรือว่ามันจะแรงๆเหมือนกับ halving รอบก่อนๆบางทีเลข 100,000 อาจจะพอมีลุ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเริ่มหลุดตัว parabolic curve อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในอนาคตกันด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ยังไงไม่มีปัญหา คนที่ติดตามกันมาก็เดี๋ยวจะพยายาม report แจ้งกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ราคาบิตคอยน์กันบ้างนะครับใน time frame day เนาะถือว่าทรงก็ถือว่าทำ bull flag หล่อๆในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่า bull flag รอบนี้จะเบรกขึ้นไปได้เลยหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยเป้าของ bull flag ถ้าเราวัดในเรื่องของด้าม pole ตรงนี้นะครับวัดขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสัก แสนต้นๆเพื่อนๆประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะถึงได้เลยหรือไม่นะครับสำหรับตัว bull flag รอบนี้นะครับแต่สมมติถ้าวัดแบบไม่กาวมากก็เอาแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับนะถ้าเราวัดขึ้นไปก็จะอยู่ราวๆสัก 88,000 ประมาณนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าใจเราจะกาวขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนะซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดจะเฉลยออกมายังไงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ